ปัจจุบันขณะคือเวลาที่ดีที่สุด คำกล่าวนี้คือสัจธรรมที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เพราะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากความคิดของเราเอง อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วและแก้ไขไม่ได้ มนุษย์เรามักจะผูกตัวเองไว้กับอดีต ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ความเสียใจและรู้สึกผิด เช่น วันนั้นเราไม่น่าทำแบบนั้นเลย ถ้าเราเลือกอีกทางคงจะดีกว่านี้ ความคิดเหล่านี้วนเวียนอยู่ในหัว ทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ซ้ำๆ ทั้งที่เราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้แล้ว ความโหยหาและยึดติด เช่น สมัยก่อนดีกว่านี้เยอะ อยากกลับไปช่วงเวลานั้นจัง การยึดติดกับความสุขในอดีตทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน และรู้สึกว่าชีวิตตอนนี้ขาดพร่องอยู่เสมอ อดีตมีประโยชน์เพียงอย่างเดียวคือการเป็นบทเรียน เราเรียนรู้จากมันเพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำ แต่เราไม่ควรแบกมันไว้จนหนักอึ้ง เพราะมันเป็นเพียงภาพความทรงจำที่ไม่มีอยู่จริงแล้ว อนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงและไม่แน่นอน อนาคตเป็นบ่อเกิดของความกังวลและความกลัว เช่น ความวิตกกังวล พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เดือนหน้าเราจะไหวไหม ถ้าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นมาจะทำอย่างไร เราใช้พลังงานในปัจจุบันไปกับการสร้างภาพฉายของอนาคตที่น่ากลัว ซึ่งส่วนใหญ่มักจะไม่เกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ การคาดหวัง เราวาดฝันถึงอนาคตที่สวยหรู และเมื่อมันไม่เป็นไปตามที่หวัง เราก็เป็นทุกข์ การวางแผนเพื่ออนาคตเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็น แต่ต้องทำด้วยสติในปัจจุบัน คือการลงมือทำสิ่งที่ควรทำในตอนนี้เพื่อเตรียมพร้อม ไม่ใช่การนั่งกังวลล่วงหน้า ซึ่งเป็นการเสียพลังงานใจไปโดยเปล่าประโยชน์ ปัจจุบันขณะจึงเป็นเวลาที่ดีที่สุดเพราะเป็นเวลาเดียวที่เราลงมือทำได้ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีต และยังไม่สามารถกระโดดไปทำอะไรในอนาคตได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะคิด พูดและทำสิ่งต่างๆ ได้ในวินาทีนี้ เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง หากต้องการอนาคตที่ดี ก็ต้องเริ่มจากการทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเสียก่อน เพราะอนาคตคือผลรวมของการกระทำในปัจจุบันขณะที่ต่อเนื่องกันไป เป็นที่พักพิงของใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดึงสติกลับมาอยู่กับลมหายใจ กับสิ่งที่ทำอยู่ตรงหน้า ความทุกข์จากอดีตและความกังวลในอนาคตจะหายไปทันที เพราะใจของเรามีที่พักพิงที่มั่นคง นั่นคือความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ดังนั้น การกลับมาอยู่กับปัจจุบันจึงไม่ใช่แค่การทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้น แต่คือการกลับมาใช้ชีวิตในวินาทีเดียวที่เรามีอยู่จริง